มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วัดไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟจนถูกตัด พระ 25 รูปต้องจุดเทียนนอนเต็นท์ 22 นาฬิกาของวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ ที่วัดบางพูดนอก ตำบลปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ได้ถูกตัดน้ำตัดไฟ ไม่มีไฟฟ้าใช้ภายในวัดมาประมาณ 2 คืนแล้ว เนื่องจากทางวัดค้างค่าไฟมานานกว่า 3 เดือนจำนวน 56,000 บาท และค้างค่าน้ำ 3 เดือนจำนวน 20,000 บาท ซึ่งทางวัดมีมิเตอร์ไฟฟ้าจำนวน 2 เครื่อง ถูกปลดสายไฟออกไปแล้วจำนวน 1 เครื่องทำให้ไฟฟ้าที่บริเวณศาลาสวดมนต์ศาลาหลังเมรุ และกุฏิพระบางหลังไม่มีไฟฟ้าใช้ ซึ่งในวัดแห่งนี้มีพระลูกวัดทั้งหมด 25 รูป บางรูปได้ไปขอมิเตอร์ไฟฟ้าใหม่แยกมา เพื่อใช้งานและหาเงินจ่ายในค่าไฟฟ้าเอง ส่วนพระลูกวัดบางรูปต้องกางเต็นท์นอนที่หน้าศาลา และจุดเทียนไว้เพื่อให้เห็นแสงสว่างในทุกค่ำคืน ก่อนหน้านี้ไวยาวัจกรวัดคนเก่าได้นำแผงไฟโซลาร์เซลล์มาติดตั้งไว้บางจุด เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหา โดยออกเงินเองทุกบาททุกสตางค์ เพราะว่าทางวัดเคยโดนตัดไฟฟ้าและน้ำมาแล้ว 1 สัปดาห์ นอกจากนี้ทางวัดไม่สามารถรับงานฌาปนกิจได้ เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าใช้บริเวณศาลาสวดศพ และเตาเผาศพเป็นระบบไฟฟ้า ทำให้ต้องปฏิเสธญาติโยมที่ตั้งใจเข้ามาทำพิธี และทำบุญกับทางวัด ก่อนหน้านี้ไวยาวัจกรคนเก่าได้เคยช่วยจำนวนเงิน 80,000 บาท ช่วยค่าน้ำค่าไฟ ทางเจ้าอาวาสได้จัดงานทอดกฐิน เพื่อรวบรวมเงินนำไปคืน ซึ่งตอนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิม พระลูกวัดหลายรูปต้องอยู่แบบมืดๆลำบากไม่มีไฟฟ้าใช้ ต้องคอยจุดเทียนเพื่อให้มีแสงสว่าง ส่วนพระบางรูปนั้นแก้ปัญหาถูกตัดไฟบ่อย จึงไปขอมิเตอร์มาใช้ส่วนตัวและจ่ายค่าไฟเอง ตอนนี้อยากขอความช่วยเหลือญาติโยม เพื่อวัดจะได้มีไฟฟ้าใช้ ถ้ามีคนเข้ามาช่วยเหลือจริง ตนก็กลัวว่าทางวัดและเจ้าอาวาสจะปล่อยให้น้ำไฟถูกตัดอีก หลังจากนี้คงต้องมานั่งพูดคุยกันให้เด็ดขาด เรื่องของการบริหารเงิน เพราะตอนนี้ไม่มีใครกล้ายุ่ง เจ้าอาวาสเป็นคนบริหารเงินของทางวัดเองทั้งหมด ทางด้านลุงสมใจอายุ 83 ปีไวยาวัจกรวัดกล่าวว่าก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้ว ทางวัดเคยโดนตัดไฟมาแล้วตนเองออกค่าไฟให้ก่อนจำนวน 80,000 บาท และเอาเงินส่วนตัวจ่ายไปอีก 6,000 บาท ตนจึงแก้ปัญหาโดยการซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาติดไว้แทน เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ